สวัสดีค่ะสารคดีพิเศษชุดกองทับบกกองทัพคู่แผ่นดินวันนี้พามาฟังที่มาและความหมายของปณิธานที่ว่าพิทักษ์ราชันปกป้องประชารักษาแผ่นดินของพลเอกนรงพันจิตแก้วแท้ผู้บัญชาการทหารบกท่านที่42ซึ่งดำรงตำแหน่งเมื่อปีพุทธศักราช2563ค่ะตลอดระยะเวลาของการรับราชาการท่านเป็นนายทหารที่แน่วแน่มุ่งมั่น ในอุดมการรักชาติศาสตร์กษัตริย์และประชาชนมาโดยตลอดเนื่องในโอกาสวันกองทัพบกประจำปี2566ท่านอยากจะถ่ายทอดจิตวิญญาณและอุดมการนี้ไปสู่พี่น้องประชาชนอย่างไรไปติดตามกันค่ะตลอดระยะเวลาที่รับรายการมาปีนี้เป็นปีที่37ปุ่มเชา ในหันหลักที่จบจากโรงเรียนในร้อยพัชยุลจอมเก้าเราได้รับการปลูกฝังเรื่องอุดมการณ์นะโดยเฉพาะอุดมการของกองขบกเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์และประชาชนโดยส่วนตัวของผมเองเนี่ยผมก็ยึดหลักตัวนี้มาตลอดในการบัดหน้าที่เมื่อผมมาดำรงตาแหน่งนะจุดนี้ผมก็ยังเชื่อมั่นว่ากําลังคนของกองขบกุก ได้รับการปลูกฝังถ่ายทอดในการแบบหน้าที่โดยยึดหลักยึดอุดมการของกองทัพบกเราเหล่าทหารเนี่ยโดเฉพาะของกองทำัพบกเนี่ยจะต้องยึดหลักยึดเป็นแนวทางในการทำงานในการอุทิศตนเพื่อสิ่งสูงสุดเหล่านี้พิทักษ์ราชันปกป้องประชารักษาแผ่นดินมีที่มาอย่างไงคะแล้วก็มันจริงๆมันหมายถึงอะไรกันแน่ ผม่าอยากาำคำนั้นนี่คือปณิธานซึ่งก็กรองมาจากอุดมการมาสู่สามคำนี้มกว่าสามปาการนี้ก็คือพิทักษ์ราชันปกป้องประชารักษาแผ่นดินพิทักษ์ราชันก็คือประเทศไทยราชอาณาจักรสยามเนี่ยที่อยู่มาได้ทุกวันนี้อยู่ได้ตรงนี้เราก็ต้องยอมรับว่าถ้าเราไม่มีผูน้นําเราไม่มีพระมหากษัตริย์เพื่อทาหน้าที่บทบาทของการปกป้องคุ้มครอง คนส่วนใหญ่ปกป้องสร้างความมั่นคงให้คนส่วนใหญ่ได้เนี่ยเราก็คงไม่อยู่มาถึงทุกวันนี้อย่างสงบสุขอย่างมีความเจริญอย่างมีวัฒนธรรมมีลากเง่ามีประวัติศาสตร,ร์มีมีอาระยะธรรมบทบาทของพระมหากษัตร,ริย์ของทุกพระองค์เนี่ยก็ยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงเพียงแต่บริบทหรือสภาพแวดล้อมปัจจัยต่างๆมันเปลี่ยนแปลงไปนะตามกาลเวลานะภัยคุกคาม ต่อประเทศชาติและประชาชน,นก็เปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัยแต่ในอดีตนั้นไปคุกคามส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของการขัดแย้งกันแย่งชิงดินแดนอย่งแต่ในปัจจุบันบทบาทของพระมหากษัตริย์ผู้นำนะกองทัพกับไปคุกรามก็เปลี่ยนรูปแบบไปแต่ผมก็ยังยืนยันว่าพระมาหากษัตริย์ทุกพระองค์นั้นก็ยังยืนอยู่เคียงข้างเป็นหลักยึดเหนี่ยวของกองทัพ แล้วประชาชนโดยตลอดแม้แต่รัชการที่เก้าพงค์ก็ยืนยันข้างกับทหารตลอดในช่วงของภยัยคุกคามของผู้ก่อการร้ายก็มี่ถ้าเราไปศึกษาภาษาพงษ์ท่านก็จะแต่งกายชุดทหารไปเยี่ยมเยียนไปให้กําลังใจเป็นหกำลังใจนงใจนเดียวกันในการต่อสู้กับยัยคอวนต์ท่านก็ทราบว่าปัญหามันเกิดจากปัญหาความเหลื่อมล้าความยากจนของประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลของปัญหาของชนกลุ่มน้อยพงค์ท่านก็เป็นผู้นํา ในทางที่จะก้าวไปแก้ไขปัญหาดังนั้นนะผ่านการต่อสู้ในรูปแบบต่างๆจนกระทั่งเรามาถึงจุดนี้ที่ว่าประเทศรอดพ้นเป็นประเทศเดียวในภูมิภาคนี้ที่เราสามารถรอดพ้นว่าสมเด็จเจ้าอยู่หัวในหลวงราชการปัจจุบันองค์ท่านก็อยู่เคียงข้างเราาทหารตำรวจที่อุทิศตนเพื่อประเทศชาติมาตลอดนะตั้งแต่ท่านเป็นดำรงพยศร้อยโทร,ร้อยเอกนะก็ไปร่วม เคียงบาเคียงไหลไปช่วยตำรวจตระเวนชายแดนที่บ้านหมากแข้งนะที่อยู่ภายใต้วง้ลมของผู้ก่อกา,ารร้ายคอมมิวนิสต์นะครับเป็นสามารถทําให้พื้นที่นั้นอยู่รอดปลอดภัยมาจนถึงทุกวันนี้นะครับแล้วพระองค์ท่านก็เคียงข้างมาตลอดต้องเคียงข้างประบรมราชนกมาตลอดนะในทุกที่เพียงแต่ในบทบาทที่เราอาจจะไม่เห็นว่าใกล้พระคุณของท่านคือในบทบาทของราชวงศ์หลักนะที่ยืนคอย ถวายความปอดภัยรัชกาลที่9ก้าอยู่พระมหาสัตว์ในปัจจุบันนั้นไม่ได้อยู่ไม่ได้เป็นองค์จอมทัพที่จะนํานทัพไปต่อสู้ข้างหน้าแต่จริงๆแล้วพระค์ท่านอยู่ตลอดอยู่ในแนวความคิดในการให้เป็นแสงนําทางว่ารู้ว่าภัยคุกคามนั้นจะมาในรูปแบบไหนแล้วพวกเราต้องพร้อมที่จะสู้กับภัยคุกคามในสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปอยู่ตลอดเวลาในทุกวาะโอกาสที่ที่ผมได้มี โอกาสเข้าเฝ้าถวายงานต่างๆก็าตามผมยืนยันในสิ่งที่โดยเฉพาะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระวงศ์สานุวงศ์นะครับสิ่งที่พระองค์ท่านคิดถึงในหลายดาคือประชาชนหลายคนอาจจะมองไม่เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นแต่ถ้าเราลองไปตบตัวในสิ่ง,งต่างๆพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ย ท่านเนี่ยมีพระมหาในคุณมาโดยตลอดนั่นคือกรอบปณิธานแรกพิทักษราชันทีนี้ปกป้องประชาในมุมของท่านผู้ประชาการแหารบอกคืออยากจะอธิบายคำนี้ยังไงคะคำว่าปกป้องประชาเนี่ยก็คือหนึ่งหน้าที่ของทาหารเนี่ยก็คือการปกป้องอธิทีไตยของชาติคือการปกป้องอาณาบริเวณของประเทศเป็นสิ่งที่ทหารต้องราทำอยู่แล้ว การเราจะทำไงที่จะให้ประชาชนเนี่ยปลอดภัยอยู่ดีมีสุขนะครับปลอดภัยในยุวิตทรัพย์สินนะครับมีความผาสุขนะไม่ถูกภัยคุกคามต่างๆเนี่ยสิ่งที่หนานทำก็คือทำไงก็ได้ที่เราไปปฏิหน้าที่เนี่ยในแนวตามแนวชายแดนนะหรือว่างานหน้าที่ที่เราได้รับมอบเนี่ยเราจะปกป้องประชาชนเนี่ย ให้อยู่อย่างปลอดภัยร่มเย็นนะครับมีความสุขนะตั้งแต่แนวชายแดนมาจนถึงแม้แต่ใน,ในประเทศปกป้องจากภัยพิยบัติปกต้องจากภัยอันตรายต่างๆมาถึงคําว่ารักษาแผ่นดินคะ่ะท่านรักษาแผ่นดินในมุมของท่านคืออะไรคะแต่ทุกคนมองก็เหมือนว่าอทหารมีหน้าที่ปกป้องอธิปไตยของชาติก็คือรักษาแผ่นดินอ้ามอาริราชตูนะเข้ามายึดแผ่นดิน แต่ในสภาพแวดล้อมปัจจุบันไม่ใช่แล้วแต่อย่างไรก็ตามอันนั้นก็จึงเป็นหลักที่เราต้องยึดอยู่ว่าดาบใดก็ตามแผ่นดินไทยนีย่ต้องต้องไม่มีอริรล่าศัตรูหรือกองกําลังหรือภัยคุกคามใ,ใดๆที่เป็นอันตรายแล้วเข้ามาใช้แผ่นดินไทยนะมันเป็นหน้าที่ของทหารที่จะต้องปกป้องรักษามุมมองของผมการรักษาแผ่นดินเนี่ยไม่ใช่ความหมายเพียงเท่าน,นั้นความหมายก็คือ รักษาแผ่นดินนี้เนี่ยให้อยู่คู่กับลูกหลานทรัพย์สมบัติของแผ่นดินไม่ว่าในด้านใดๆต้องตามทรัพยากรสิ่งแวดล้อมธรรมชาติวัฒนธรรมทรัพย์สมบัติอันมีค่าโบราณสถานทุกๆอย่างที่เป็นทรัพย์สมบัติของแผ่นดินของประเทศนี้ถ้าเราสามารถทําได้เราควรรักษาให้อยู่คู่ลูกคู่หลานให้มากที่สุดตั้งแต่ที่ผมเข้ามารับตําแหน่งอะไรที่เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวม แล้วทาให้ส่วนรวมมีความสุขมีความดีความเจริญมากขึ้นก็เป็นสิ่งที่ทําให้เรามีความสุขว่าสิ่งนั้นเราได้ทําในสิ่งที่ถูกที่ควรที่เหมาะก็ยเป็นความสุขแล้วก็เป็นกําลังใจในการบัตหน้าที่สามปีที่ผ่านมากาลังพลส่วนใหญ่ผมก็ต้องขอขอบคุณกำลังพลส่วนใหญ่ทุกคนก็เข้าใจในสิ่งที่ที่ผมพยายามจะเปลี่ยนแปลงพยายามทำทำให้กองทัพบกเพื่อให้กองทัพบกนั้นสามารถ อยู่ในสภาพแวดล้อมที่มันเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วได้นะโดยความมีเกียรติมีศักดิ์ศรีเป็นเชื่อมั่นศรัทธาของประชาชนแล้วก็เป็นหลักประกันแห่งความมั่นคงของประเทศนี้อีกด้านหนึ่งสุดท้ายค่ะมีอะไรอยากจะฝากถึงประชาชนในฐานะหน่วยงานด้านความมั่นคงทางทหารความมั่นคงเรื่องความสงบสุขฉันนิสุข ที่จะให้ประเทศนี้เนี่ยอยู่อย่างร่มเย็นประชาชนเนี่ยอยู่อย่างกินอิ่มนอนหลับทำมาหากินได้อย่างมีความสุขอยากให้ประชาชนเนี่ยมีคัสมบติมีอุดมการในเรื่องของความรักชาติรักแผ่นดินรักความเป็นไทยของเราเองความที่เราเป็นคนไทยอย่างนี้มาตลอดหลายร้อยปีถ้าเรามีสิ่งเหล่านี้นะ ประเทศไทยเนี่ยจะก้าวหน้าชาชนเนี่ยจะมีความสุขอยากให้ประชาชนเนี่ยมีดมการหมือีความรักชาติหวงแผ่นดินมีเรามีพระมหาสัตว์นะที่อยู่คู่กับเรามาเป็นแรงจนุนทุดเหนียวเป็นผู้คอยดูแลปกป้องเรามาตั้งแต่อดีตเรามีวัฒนธรรมของเราอย่างนี้เรามีแผ่นดินที่อุดมสมบูรณ์เรามีความเอื้อเฟือ้อ ตาเรามีความรักกันซึ่งจริงเหล่านี้จะทำให้ประเทศชาติมีความจเจริญมีความสุขมันจะส่งผลต่อความมั่นคงด้านอื่นๆตามมาอยากว่าให้ประชาชนมีมีอุปการอย่างนี้มองเห็นผลประโยชน์ของประเทศชาติของประชาชนส่วนรวมเป็นหลักมองเห็นประโยชน์ของคนในครอบครัวใหญ่เนี้ยก็คือเราเนี่ยคนไทยก็คือคนครอบครัวเดียวกัน และนี่ก็คือสารคดีพิเศษชุดกองทับบกกองทัพคู่แผ่นดินวันนี้สวัสดีค่ะ